ไอ้เพิ่นไง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็สิมันเข้าสิดำนาก็สิแล้วบ่จังได๋นี่ล่ะหน่อไม้มันออกดีเด้
อืม
ยามนั้น เพิ่นก็ หมู่มาชวนก็ไปอาบหาหน่อไม้ซั่นแหล้ว
อืม
คันเปรียบเทียบก็ยังผู้เก่านี่ล่ะ
เออ
ไปหาหน่อไม้หมู่ก็ไปหาหลายไปทางนึงเพิ่นไปทางนึง มันก่อนั่นก็หน่อไม้มันหลายกันอาจสิมีของ อยู่หั่นล่ะ
อืม
มีงูมีหยังอยู่หั่นคนก็บ่จังบ่เข้าคิดว่า
อืม
ให้เฮานี่คิดว่ามันถูกไหมผู้นั้นก็เห็นไม้หลายก็รู้อย่างเดียวล่ะ
เออ เออ
ตัดหน่อไม้เรียบร้อยตัดตัดตัดหน่อไม้เรียบร้อย อันสุดท้ายก็มันข้องู
เออสงสงสัยมันสิไปฟักไข่ได้ยามนั้นเนาะ
โคโวอยู่หั่น เออนี่ก็เป็นได้
เออนาเดือนเดือนเก้าเดือนสิบเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่ล่ะ
บ้านนี้เพิ่น
หน่อไม้กำลัง
เดมือไปก็เขาสิทกมาก็จำ ทกคืนแต่มันกัดไม่ทันแล้วผมคิดว่าให้เฮาสังเกตว่า
เออ เออ เออ
เพิ่นเว้าสู่ฟัง
เออ
จะไปก็มีก็ตัดต้นเลยแหละกำไป
กำกำกำ
ข้อมัน ไป
กำข้อไว้แล้ว
กำข้อ
สิใส่กำใส่ซึ่งหน่อไม้หั่นล่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
เออเถิงไม้ก็ตัดต้นต้น
เออ
จากนั้นก็มาอ่างอ่างอ่างแล้วมาหอดตีนผู้นี่ไม่ยังอ่างมันอย่างอ่างอ่างไปอยู่
เออเออ เอาเอาเอา เอามาเบิ่งแล้วแม่นงูบักอ่างบัด ก็มันสิเสียหลักเด้เนาะ
แล้ว
กะมะก็สิแล่นนั่นบ่
แล่นลงมาพูดแล้ว
เอออ่าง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 นำทางเลยมันบ่
อ่าง ลงคู่มาหอดเถียงนึงก็มันยังนี่มันก็อ่างอยู่มันก็ได้
เออ
หมู่เถียงสองก็ยังก็อ่าง
อ่าง
เดียว
แล่นอ้อมทุ่งอยู่อ่างอ่าง
แล่นมาเถียงที่สามมันมีกองไฟ
เออ
เมื่อกองไฟอ่างมันทิ่มไปกองไฟไม่ยังไหนว่าอ่าง แค่นั้นถาม
โอ้เพิ่นเพิ่นเสียเพิ่นตั้งหลักบ่ได้เนาะ
หลังบ่ได้พอแห้งแล้วเสียแล้วหน้าเหลียงหมด
อืม อืม
ทั้งเมื่อยทั้งหน้าเหลียงย่าน
ย่านย่านงูแต่ว่าหังกำอยู่
กำแล้ว
อืมอ่าง โอ้สร้างเป็นเนาะ อ่างอ่างอยู่หั่นล่ะติ
อ่างอ่าง
เอ้าอันไหนอีกพ่อใหญ่มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้าเลยเนาะ
อืม
อืมใกล้แล้วใกล้ พี่น้องป้องไปใกล้สิได้สังสรรค์
อืม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โยกอันนี้แล้วพระ
อืม
มันมีของขลังของยังดีพวกเขาดังผู้เด่นนี่แหละ
เออเออเออ
แม่นแม่นที่เอาก็ได้
เออเพิ่นใหญ่ ว่าไปเลย
อืม พระผู้นั้นก็สิผู้ดังผู้เด่นคือหลวงพ่อคูณนี่ล่ะ
เออ
พระน้ำบ้านเมี่ยงเขาข้างนอกนี่ล่ะบ่แม่นผู้นั้นดอก
อืม
ผู้ใดก็อยากได้พระดังนั้นมาเฮ็ดบุญคุณเฮียน
ความความดังความมีนั่นก็เทียบเท่าอาจารย์เจจิ
เออ
เออ
ก็จะได้ผู้เดียวกันล่ะมาเฮียนไปมือเดียวกันแต่ว่าคนละเวลา
เออ
เอาคนละเวลาแบ่งละพอคนบ่เวลาเดียวนี่ละ คันหลวงพ่อเว้าแล้วมันขังก็เอาเวลาเดียวกันล่ะ
เออไปมนต์พระมาเฮ็ดบุญเฮียน
อืม
อืม
ให้บุญเฮียนมาฮอด เข้าบ้านมากับบ้านสี่แยก
อืม
อ้าว ผู้นี้มีหยังให้แนวกินว่าซั่นพระว่า มีหมูว่าซั่น
อืม
ผู้ใหญ่มีฟาน
อืม
จับแขนกันสิไปไผได้ไปก่อนเด้
อืม
พระก็ได้เพิ่นนี่ได้ไปก่อนหมู่อันเอาผ้าไป
อืม
ก็ลาบหมูอยู่ไปลาบฟ้านงานมาอยู่หั่นแหละ
อืม
จนแขนเราสิขาด
พระพระว่าแม่นบ่ หรือโยมว่า
เออเออพระแล้วว่า
อืม เราจะไปทางทางฟ้านมันก่อน
อยากไปแค่เราพูดดึงไว้ถ้าผู้ดึงไปก็ลาบหมู
อืม อืม
ผู้อยากไปทางฟ้านกัน ลาบฟ้าน
อืม
ขันพูดลาบฟ้านดึงไม่ก็ ลาบฟ้านงานมา
อืม
ขันว่าลาบหมูก็อยู่ไป
อืม
อยู่หันละ
<laughs> เลยเลยบ่ได้ไปทางไหนจักเทื่อ
ไม่ไปจักทางจักทาง
โยมญาติพระมันบ่
ย่อมใหญ่ปะ
อืม แปลกเนาะ
อืม เอาคำถาม
มันมีหลายอันหลายแนวก็
อืม
ตั้งแต่นิทานเก่าๆเฮาแต่สมัย
อืม
นั่น เพราะไงนี่คือกัน
เป็นทอง จะเป็นทองหน้าทองเค
ข้างๆตัวนี่
อืม
ทองมาเลทองต่างประเทศนี่นะฮะ
แต่ว่าเรา จื่อบ่ได้ถนัด
สร้อยแหวนต่างหู
เออ
แต่ว่าเฮาเกินว่าเราสิไล่ได้บ่แล้ว
กำไล หักมันขาด
มันโดนเนาะบ่ได้หรอก
นะครับมันชำรุด
พูดแล้วจะเป็นหนุ่มพุ่นเนาะ
หักขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่นะฮะ
อืม
ขึ้นมาเที่ยที่ขึ้นพ่อ
จะมากจะน้อยขนาดไหน
เออ
เราก็รับซื้อกับท่านนะฮะเอาก็เชิญนะครับหรือว่าท่านจะมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้ครับมาพูดมาคุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนเพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจ
อันวังหันคือกันตัว วังหันนายก
ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับได้ยินสิ่งนี้แล้วขอเชิญเลยฮะ
ประยุทธ์ ประกาศ โอ้เสียงรบกวนแล้วพี่น้องเอ้ยมานี่
หน่วยซ่อมนาฬิกามาแล้วนะครับบริการรับซ่อมนาฬิกากันทุกรุ่นทุกแบบทุกชนิดทุกยี่ห้อ
พวกสอมนาฬิกา
แล้วก็รับเปลี่ยนถ่านนาฬิกาเปลี่ยนสายนาฬิกา
นายกอันประยุทธ์ ประกาศให้คนไปเฮ็ดบัตรคนจนบ่
ในเรื่องของนาฬิกานี่
เออ
เออรอบที่สองอะนะ
นะเรามีอะไรเพียบพร้อมกันเลยทีเดียวครับพร้อมที่จะซ่อมพร้อมที่จะแต่งกับท่านนะ
เออ พอดีเท่านึงก็
ท่านที่ต้องการอยากจะซ่อมอยากจะแต่งนาฬิกานาฬิกาทุกรุ่นทุกแบบทุกชนิดทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียวเอาขอเชิญครับ
ไปมันยากหลายของ ที่มันยากหลายหรือว่าของกะลูกข้าวกับบ่จักเนาะ
และนอกจากนี้ทางหลวงของเรานั้นยังรับซื้อเศษเงินเศษทอง จะเป็นทองหน้าทองเค
บ้านนี้ก็เลย
นะทองมาเลทองต่างประเทศนี่นะฮะ
ฮะ อืม
จะเป็นสร้อยแหวนต่างหูกำไรที่มันหักมันขาดนะครับมันหักมันขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ฮะ จะมีหนักมีน้อยขนาดไหนเราก็รับซื้อกับท่านครับ
บ้านนี้ หมู่ก็เลยมาถา
เอาก็เชิญนะครับ
อืมมาถา
ท่านที่ได้ยินสิ่งนี้แล้วอยากจะซ่อมนาฬิกานาฬิกาของท่านเสียนาฬิกาของชำรุด
กินข้าวแล้วบ่อยู่นี่มื้อนี้มื้อสุดท้ายเด้อว่าซั่น มัน คือสิบ่อังดอกเข้าไปแต่ว่าก็อยากไปแต่เช้าเนี่ยมาถาหมู่นะ
นาฬิกายี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ตามรับทุกรุ่นทุกแบบนาฬิกายี่ห้อราโชนาฬิกาจุดโมงโมงเงินนาฬิกาโปม่า
มาสิไปเฮ็ดอันบัตรคนจนรอบสอง เพิ่นนี่ก็ผู้เมียก็
ถ้ามันชำรุดมันไม่จะหยุดเดินบ้าง
เพิ่นเฝ้า เมียค่าล้างถ้วยเพิ่นเฮ็ดแล้วกินเฮ็ดเองนะอืม
เอาจะซ่อมอยากจะแต่งกันแล้ว
อืม เฮ็ดเอาเอง บ้านนี้ป่นปลาผู้ผัวนี่ หมู่ก็ท่าอยู่ทั้งหน้าบ้าน สิไปเฮ็ดบัตร อัน คนจน รอบที่สอง บ้านนี้เฮ็ดแล้วก็เป็นผู้ชายเนาะบ่ใครเฮ็ดแนวกินเนาะ
อืม
ก็สิกระปูกกระเปกแน่นตัว อันสากจักไปว่างอีทาใด สากตำตำแก้วแล้วสิเอาปลาลงใส่นะ จักไปว่างอีทาใด บ้านนี้ขูดขูดก้างขูดหยังออกมาเอาปลานั่นน่ะ
อืม
ปลาสิป่นน่ะ
เออ
สิมาใส่ครกตำบ่เห็นสากบัดนี้
เออ
<laughs> เอ้า สากไปไสว่าซั่นว่า พอดีอันผู้มาท่านะ ผัดว่าอัน ห้องน้ำเจ้าอยู่ทางไหนพี่ละทางครัวพี่ละว่าซั่นก็เลยย่างมาย่างมาย่างมา ผู้เมียก็ กำลังสิว่าให้ผัวแล้วเห็นให้แขกย่างมาก็เลยเซา เอ้า เจ้าป่นแล้วบ่ปลาบ่ว่าซั่นเราย่างสิเข้าห้องน้ำไปเหี่ยวนะ
อืม
บ่ทันป่นหาสากบ่ให้เห็นอยู่นี่เอ้าแม่นหยังกันว่างโคโลอยู่หั่นว่าซั่น
เออ
อันผู้นี้เพิ่นเห็นอยู่ใต้เตียงจังซั่นนะมันกิ้ง
เออ
มันกิ้งตกลาง
อืม
อันผู้เมียก็เลยขลาดขึ้นสากให้เฮ็ดแนวกินเที่ยเดียวก็เฮ็ดสากตกลางว่าซั่นจักว่าฟ้าวอีหยังก็ดอกก็เดี้ย มันบ่ได้เป็นน้ำข่อยสากตกลางก็ได้เป็นน้ำหยังซั่น เจ้าเบิ่งบ่ดีมันก็เป็นซั่นแล้ว สากให้เฮ็ดแนวกินมันบ่เป็นน้ำข่อยมันเป็นน้ำหยังมันยังตกลางเป็นน้ำประยุทธ์เราเขียวโพด <laughs> ใจนั่นจนบ่เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยเหี่ยวห้วยไปเป็นน้ำพ่อใหญ่ประยุทธ์มันเขียวหลายวันวันสุดท้ายนะมื้อมื้อสุดท้ายนะเฮ็ดสากตกลาง <laughs> ย่านเขาเฮ็ดเอาก่อนเลยเด้อ โอ้ยนี่จะแม่นหยังวะ นี่จะแม่น อีหยังก็เป็นลงให้เราเบิด
อืม
มันพ่อใหญ่ประยุทธ์รับรับเบิดเลยมันเถอะ
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่หรือสิมื้อหน้าจังเอา
เอาอีกอยู่
บ่
อืม
สมัยนั้นเนาะ ทั้งนั้นสถานีวิทยุ
อืม
โทรทัศน์ เพิ่นประกาศ คนเป็น โรคใบไม้ตับหลายเด้สมัยนั้น
เออ เออ
ประกาศว่าขอนแก่นหมดเลยจังมีสมัยนั้น
เออเออ
ประกาศคนไปหมอนั่นเป็นหมอฝรั่ง
เออ
บาดเพิ่นผัวกับเมียนี่กับผัวเมียฝรั่งไปนำกัน
เออ
หรือบ่แม่นนี่ล่ะนี่ก็จำผิดจำถูกอยู่ผู้ผัวกับเมียนี่มันฝรั่งบ่แม่นนี่ล่ะ
อืม อืม
คือสิบ่แม่นดอกคือบ่รู้ความฝรั่ง
อืม
ไปนำกันเพิ่นก็ประกาศนี่ออกมา
เดี๋ยวเบิ่ง พ่อใหญ่เว้าไปเรื่อยๆเบิ่งกล้องกัน
อืม
เอาเว้าไปเรื่อยๆ
ฝรั่งก็ออกมาซั่นแหล้ว ออกมา เพิ่นก็นั่นก็สิว่าบ่เป็นผู้คิวผู้หยังก็สิมีอยู่หั่นล่ะ
เออ
เพิ่นก็เลยว่า ผู้ใดหมอยหลายเข้ามาก่อนว่าซั่น
อืมมอยลายนี่ติ
เออหมอยหลายเข้ามาก่อน
คือคือคือผู้นั้นเมื่อยหลายให้โอกาสคนเฒ่าคนแก่
เมื่อยหลาย เออ
ฝรั่งเพิ่นเลยเว้าบ่มันภาษาอีสานบ่ บ่ชัดเจนเนาะ
เออ
ผู้ใดมอยลายนะเข้ามาก่อนสิวาจั่งซี้ล่ะเนาะ
เออ
บาดนี้จั่งใดล่ะบาดนี้
บัดนี้โอ้ยเฒ่าว่าซั่นเอิ้นเมียอยู่พุ่น
อืม อืม
เฒ่าเฒ่าไปแม่เจ้าอันนั้นหลายกว่าหมู่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นนี่ก็ได้ จากนั้นก็หมู่ก็หัวแตกโคบโคบนำกัน
อืม
ก็จบเท่านั้นล่ะอันนี้
คันคันว่าคันว่ามอยลายนี่ก็คืออีสานเฮาสิว่าผู้ใดเมื่อยหลาย
เออ
มีผู้อายุกว่าหมู่สิให้โอกาสผู้นั้นเข้ามาก่อนให้ให้โอกาสคนแก่คนเฒ่าก่อนอิหยังประมาณนั้นเนาะ
อืม
โอ้ บัดบ่เข้าใจผู้ฝรั่งเพิ่นก็ดัดภาษา
อืม
ภาษาอีสาน นี่ล่ะตั้งแต่ สมัยนั้นมันมีหมอฝรั่งเข้ามาบ้านโน่นเด้สมัยนั้นเลื่อยไม้
อืม
มันเหี่ยวเหลียงเนาะคนเฮ็ดงานหนักเนาะ ผมก็เหี่ยวเหลียงก็เลยไปหาหมอพอดีกับตาไส้นี่ล่ะไส้นาง
อืม
อันนี่ล่ะฮู้จักตัวไส้นางนั่น ลุง อันอ้ายพ่อใหญ่ไร่นี่ไหมไร่นี่
บ่บ่เคยเห็นเจ้า
เลื่อยไม้นำกันเราอยู่กรุงเทพพู้นเดี๋ยวนี้ ไปก็เลยเว้าให้ฟัง โอ้ยผมเหี่ยวเหลียง เหี่ยวเหลียงนี่ เหี่ยวเหี่ยวเหลียงเป็นจังได้ หมอฝรั่งเขามาปีนั้น เหี่ยวเหลียงใสหรือเลียวเหี่ยวเหี่ยวเหลียงคุณอีหยังนะเพิ่นถามนะ
อืม
ก็เหี่ยวเหลียงก็สงสัยอยู่ดอกคุณหมอเออ เหี่ยวเหลียงบ่จามการ <laughs> เพิ่นสิว่าบ่บ่สำคัญนั่นล่ะเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเหลียงนี่บ่จามการ
เออ
นั่นน่ะเอายาไปกินก็หายนอกเหนือจากว่า นั่นสิเหี่ยวขุ่นเหี่ยวหยังหั่นนะ
อืม
เหี่ยวเหลียงนี่คือเป็นวัย เกิดจากวัยเฮาสองเกิดจากการทำงานหนักนะ ค่ามันใสนี่ คือมันมันบ่จำการ
บ่สำคัญหรือมันบ่จับกัน
เออมันมันมันบ่สามารถสิเป็นโรคได้อะนะถ้าถ้าเหลียงใสอะนะ
เออ อืม
เพิ่นก็เลยจัดยามาให้กินก็เศร้าเศร้าย้อนเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
อันนี้เป็นหมอฝรั่งสมัยตั้งแต่บ้านน้อยๆเป็นซั่น
อืม
ก็มีหลายอันหลายอย่างเอาไปมือละเล็กละน้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืมคิดไว้
อืม
นึกย้อนหลัง
ย้อนหลังเพราะว่ามื้อหน้าสิเป็นจังซี่เด้บัด
ไปเฮาได้
มื้อแลงพยายามฝันนะพ่อใหญ่สิเอาเอาความฝันนี่ ออกอากาศ
อืม
อืม เพราะว่ามันใกล้ใกล้มื้อเลขที่ออกแล้วเฮาเฮาหามัน
แต่เรานั่นแล้ว
เออหามันโศกมันลาภ
ความฝันข่อยสองคันสองข้อนี่แหละ
เออ
พอรู้ฟัง
อืมมือมือมืออื่นจังจังเรา
อืม
เราความฝันเพราะว่า ทาง เสี้ยนเลขเขาเขาเจ้ากำลังออก YouTube แซวซาได้อยู่นี่
อืม
เรื่องนู่นเรื่องนี้ฝันจังซั่นฝันจังซี่แซวซา พ่อใหญ่ได้ตัวใดงวดนี้ได้หยัง
บ่ได้บ่ทันฝันฝันก็บ่เป็นเรื่องเป็นราวที่บ่เป็นเลขดอก
อืม
ฝันฝันก็ได้
อืม
ฝันมันยาวมันมันบ่สั้นคือเคยฝันมา
ข้อยก็ได้ ได้เอ่อ เจ็ดสี่หนึ่งหั่นละงวดก่อนได้ ห้าเจ็ดเก้า
อืม
เก้าเจ็ดห้างวดนี้ได้สี่เออได้หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งบาทนี้สามโตบ่ให้ประกอบเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยหรือมักจังซี่ก็สิประกอบจังซี่ก็แล้วแต่ เพราะว่าตามตามหลักเลยเอาโตเจ้าของมักแล้วมาใส่ตัวใดตัวหนึ่งในจำนวนสามตัว ว่าหันก็ออกไปติดไปเก้า
อืม
อืม หาเจ็ดเก้าติดเก้าตัวเดียว เอาคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้สักวันเนาะพี่น้อง
เออ
อยู่ดีไม่แห้งเมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้ว ก็ขอยังบ่กี่มือก็คงสินั่นเอาสวัสดีครับ
ครับเจริญเจริญ เอ้า